แก่ตนแก่โตมาแล้วนี่ก็โอ้ สายสายอู้ละละเป็นประกันครับ พอได้จอง จองอยู่จองกินน้ำเขาว่าซั่น เออเป็นจังสั้นครับ จองอยู่จองกินไปจังสั้นละว่าสั้นว่า ก็ดีครับถ้าหากว่า สุขภาพนั้น ยังสมบูรณ์ดีอยู่กับพวกกวยลูกกวยหลานได้ก็กวยไป หากแต่ว่าคันสุขภาพบ่ดีละก็นี่ล่ะคือปัญหา ฉะนั้นคนเฒ่าคนแก่คือจังไทเฮานี่ครับ บ่มีอีหยังดีไปกว่า ร่างกายสมบูรณ์หันดอก เฒ่ามาแล้วเนี่ยคันร่างกายบ่สมบูรณ์เนี่ย ปัดแห่งทุกสองทบครับ อ่าทุกทบหนึ่งละยังบ่พอทบ ทบหนึ่งแม่นหยังว่าซั่นว่าไอ้ทบหนึ่งก็เฒ่านี่แหละว่าซั่น อันทบที่สองอันได้บาทนี่ ทบที่สองบัดป่วยซั่นเด้บ่อยู่ดีมีแห้ง เฒ่ามาแล้วนี่ แนวใดก็กวนไปเบิด บ่ว่าสิเป็นเบาหวานละมาก่อนอื่นโลด เฒ่าเด้ เฒ่านี่ก็เบาหวานละก็มาละ โรคไตก็มาละ ปวดแข้งปวดขาปวดคอปวดกระดูกก็มาละ วินหัววินหางก็มาละวินหัววินหางยางเซ่ซ้ายเซ่ขวาละ วินเวียนครับย่างไปซื่อๆก็ล้มกุนลง หัวเข่าคุกใส่ดินพุ่นเจ็บไปอีกครับ เนี่ย อาลังเทื่อก็ลุกขึ้นมาลุกขึ้นที่ไปเหี่ยวกันหน้าว่าสั่นก็เซ่ลังจังลังจัง ตึงใส่ฝาพุ่นก็มีครับ <laughs> เป็นจังซั่นกันเฒ่านี่นี่ เว้าเพิ่นเฒ่าครับ แต่ว่าคันเฒ่าสมบูรณ์พูนสุขเฒ่ามีเหือมีแห้งนี่ก็ บ่ได้เป็นอุปสรรคอันตราย อ่าบ่ได้เป็นภาระให้ลูกให้หลาน อืมคันเขาใส่กล้วยลูกกล้วยเต้าก็ได้ นึ่งข้าวนึ่งน้ำไว้ทาเขาก็ได้เฮ็ดแนวอยู่แนวกินไปทาเขาก็ได้ อายุหกสิบเจ็ดสิบนี่ยังไปได้มาได้สมบูรณ์ครับ ขับรถขับเรือได้สบายสบาย ขนาดอายุแปดสิบนี่ยังไปได้สบายสบายขับรถได้ตาเห็นหุงดีครับ ถ้า สมบูรณ์ได้ถ้าบ่สมบูรณ์แล้วก็ตั้งแต่หกสิบ ขึ้นเมื่อนี่ก็อยากอยู่ยากแล้วครับ ร่างกายของคนร่างกายของมนุษย์เฮานี่เกิดมานี่ ถ้าหากว่าบ่สมบูรณ์เกิดบ่ได้ดอกครับ แต่ว่าถ้าหากว่า บ่สมบูรณ์เกิดบ่ได้ ถ้าสมบูรณ์เราเกิดได้เด้ สมบูรณ์เราเกิดได้นี่ก็มีอุปสรรคครับนับตั้งแต่ตกฟาก นับตั้งแต่เวลาตกฟากลงมาโลด พอตกฟากออกมาห้องกวกกวกนี่ครับมีละพยาธิครับ ก็คือว่าจังใดวะเจ เว้าเพิ่นอุปสรรคนี่ คันบ่ท่านเกิดนี่มีอยู่วางใดตั้งแต่บ่ท่านได้คลอดแต่บ่ท่านได้ออก มีอยู่ว่า ผู้แม่นั่นกินบ่คาล่ำครับกินแต่ตำบักฮุงกินแต่เผ็ดกินแต่ออกฮ้อน ลูกอยู่ในท้องมันก็เผ็ดน้ำบอกฮ้อนน้ำเด้ครับแม่กินซ้ำใดลูกก็ได้กินซ้ำนั้น อันนี้คันแม่พาไปเล่นไพ่ลูกก็ไปน้ำนี่ พาไปเล่นไฮโลลูกก็ไปน้ำกันพ่อแม่กับ พ่อกับแม่นี่ผิดกันลูกอยู่ในท้องมันก็ได้ยินเด้ เพราะว่ามันมีญาณครับ เอิ้นว่าญาณขันโทวิญญาณขันโทสัญญาณขันโทได้ยินครับ สัญญาณขันวิญญาณขันนี่อันนี้รับรู้ได้ เป็นอย่างสั้นครับบ่ว่าแต่คนละต้นไม้มันยังหูไปเปิดเพลงให้มันฟังใบดกใบงามหน่วยกระดกครับ เป็นอย่างสั้นไก่กาหมู่นี่ไปเปิดเพลงเอาตู้เพลงใส่ ไว้ในหลอกลกไก่บางโด ในหลอกคกลกหมูหมู่นี่คอกหมูหมู่นี่ หมูอ้วนดีกินเขาดีตัวเนี่ยเป็นอย่างสั้นครับ ทีนี้ถ้าหากว่าลูกในท้องเนี่ยแม่พาไปวัดเด้พ่อแม่ถือกันดีเว้ากันดีถือกันดีลูบคลำกันดีนี่ ลูกเต้าก็มีอารมณ์สุนทรีนำตัว เมื่อเวลาคลอด คลอดคือกันครับคลอดอยู่วางไหนบัด คันคลอดอยู่วางอากาศปกติลูกเกิดมาก็ได้อากาศปกติ คันคลอดอยู่วางอากาศบ่ปกติลูกเกิดมาก็อากาศก็บ่ปกติ หรือว่า ตกออกมานี่เพิ่นว่าตกฟากคว่ำหรือตกฟากหงายเพิ่นว่า คันตกคว่ำนี่ก็เป็นแนวหนึ่งอีก ตกหงายก็เป็นแนวหนึ่งแข้งซ้ายก็แนวหนึ่งแข้งขวาก็แนวหนึ่งเอาหัวออกก่อนก็แนวหนึ่งเอาขาออกก่อนก็แนวหนึ่ง อันนี้ล้วนแล้วแต่อุปสรรคครับ อันร้ายแรงที่สุดนี่ถ้าตกหงายนี่ก็คือสมัยแต่ก่อนนี่หมอตำแย่ มีหมอตำแย่บ่แม่นผดุงครรภ์คือซุมื้อแต่กี้หมอตำแย่แล้วเปลี่ยนมาเป็นผดุงครรภ์ หมอตำแย่นี่ คันหมอตำแย่ดีก็ใครได้หาผู้ลางคนออกเองเนี่ย ออกเองเนี่ย เป็นจังสั้นครับออกลูกเองเลยผู้ผัวน่ะจักมาไปหน้าเพิ่นก็บ่จักเราบ่เห็นครับออกอยู่เฮือนเองเลยจอง ผ่าซะแล้วก็แขน ออกเอาเองเลยลูกออกมานี่คันตกหงายนี่ น้ำเมือกไหลเข้าไปในท้อง คันน้ำเมือกไหลเข้าไปในท้องแล้วใหญ่ขึ้นมาแก่โตมากก็เป็นฝีในท้องแหละ น่ะเป็นจังซั่น ทีนี้ พอออกมาแล้วมากินนมเนี่ยนมเป็นจังไดบัดนี้ คันนมแม่บ่ดีนี่แม่บ่ได้บำรุงสุขภาพร่างกายบ่ได้กินยาบำรุงธาตุหลานหลง อ่าบ่ได้บำรุงน้ำนม เฮ็ดให้น้ำนมนี่เขาเอิ้นว่าน้ำนมซัวครับน้ำนมดีน้ำนมซัวเป็นใดมือหลังผู้ขาเสี่ยวมาเว้าสู่ฟังเด้อ ว่าน้ำนมดีนะมันเป็นลักษณะแนวใดน้ำนมซัวเป็นลักษณะแนวใด ถ้าลูกกินเข้าไปแล้วนี่น้ำนมนี่มันเป็นโทษอีหยังแน่ หรือกันว่าแม่น้ำนมบ่ดีแล้วไปกินนมงัวได้ไปกินกินนมกระป๋องได้ มันได้ประโยชน์หยังแน่มันได้อุปนิสัยแนวใดแน่ เสี่ยวมาเว้าสู่ฟังครับอันนี้อยู่ในคัมภีร์แพทย์แผนโบราณ เพิ่นได้กล่าวไว้ ในคัมภีร์แพทย์เพิ่นได้เว้าไว้โดยละเอียด จังซั่น นมดีมีอยู่หาแนวนมซัวกับมีอยู่หาแนวนำกัน รายละเอียดค่อยเว้าครับมือหลัง นี่ล่ะ จังว่าเมื่อเวลาเฮาใหญ่เฮาโตมากกับมันได้พยาธิอันน้ำน้ำนมพุ่นละต่อมาก็มาได้พยาธิน้ำแนวอยู่แนวกิน น้ำการเปลี่ยนแปลงคนเฮาอยู่ได้ดนเด้เจ็ดสิบแปดสิบนี่ก็คือผู้ขานี่ก็เจ็ดสิบสามละปีนี้ ก็ยังมาเว้าวาบวาบนี่ได้อยู่ ฮานี่เนี่ยเกิดว่า สุขภาพนี่มันบ่ดี ทุลักทุเลมานี่ เฮ็ดจังได ก็ต้องใส่ยาบำรุงครับตั้งแต่รถแต่เรือก็คือกัน เฮาซื้อรถมาใหม่ๆนี่ก็ยังรูปนำยังคำได้พอใหญ่ ยังรูปยังคำได้บัดหาเจ้าของเป็นแล้วโอ้ย เอาแต่บุญเถอะเพราะว่า แล้วบัดซุมื้อนี่เป็นแห่งมักง่ายครับเพราะว่าสามสิบบาทรักษาทุกโรค ยังเฮ็ดให้คนมักง่ายขึ้นมา รถบ่อยากเบิ่งอยากแย่งเจ้าของเอาซะแล้ว อ่า ก๊อกแก๊กกับพุ่นละ หาหมอ ปั๊บปั๊บกับหาหมอครับ มีหยังแน่เล็กๆน้อยๆกับไปแต่หาหมอเพราะว่าฟรีเด้ ฟรีครับ ยาแก้ปวดกับฟรีอีหยังกับฟรีฟรีหมด สำบายครับ อย่างที่เป็นเบาหวานนี่คือกัน บอกว่าอย่าไปกินเด้อพวกโซเดียมโพแทสเซียมอีหยังต่างๆที่มันบ่เข้าท่าที่มันบ่เป็นประโยชน์นี่ บ่ฟังอย่างแท้กับผงชูรสแห่งเอาดีครับ ผู้ลางคนก็ว่าเว้ยบ่ได้กินผงชูรสนี่ข่อยก็บ่อยู่มันทนแล้วโลกนี่ว่าซั่น ปานนั้นเด้ครับเว้าเพิ่นติดเว้าเพิ่นแซ่บ คันข่อยบ่ได้กินผงชูรสนี่เฮ้ย ข่อยก็บ่กินแล้วข้าวนี่ผมว่า <laughs> เป็นจังซั่นครับย้อนหยังว่าคนนี่ คันบ่กินผงชูรสแล้วบ่แซ่บนี่เพราะอีหยังครับเพราะว่าธาตุบ่สมบูรณ์สุขภาพบ่สมบูรณ์ต้องหาแนวมาตัวให้เข้าลงคอครับ คือจังผู้ขานี่บ่หาแต่อีหยังแล้ว เข้ากับน้ำปลาก็แซ่บอิ่มเอื้อก็เอิกเข้ากับปลาแดกกับเอื้อมเอิกเอิกคือกันครับกับหยังก็ได้บ่หาตั้งแต่ใส่อีหยังยากผู้ขาโห้ยเกลือก็ได้ครับ ซุมื้อนี่เด้ กินข้าวกับปลาแดกน้ำปลาก็อิ่มท่อกันกับกินต้มไก่กับกินลาบงัวเนี่ยมันแซ่บท่อกันครับเพราะอีหยัง เพราะว่าธาตุเฮาสมบูรณ์แล้วเฮ็ดหยังก็ดีครับกินก็แซ่บ บ่หาแต่แนวมาตัวยาก เนี่ยเป็นจังซั่น เทื่อนี้คันเฒ่ามาแล้วได้เป็นจังไดบาด ขี้ยากเหี่ยวยากเหี่ยวเหม็น เหม็นไปทั่วทีปครับ บ่สะดวกสบายและหน้าก็เหี่ยวเมาเต้าแมวแต้วเพราะปนาบักเขียบ เป็นจังซั่นครับบ่เกี้ยงบ่เก่าหน้าบ่เต็งบ่ตึง จมปวดแอวจมปวดแข้งปวดขาโอ้โอย เนี่ยครับ รู้อยู่โรงหมอเนี่ยโรงหมอจังหวัดไปเบิ่งดูจนอังครับซุมื้อนี่เป็นจังซั่นเอาละ ถ้าหากว่าบ่อยาก ไปหาหมอละบ่อยากล่ำไรน้ำหันน้ำนี่ละ ต้องบำรุงรักษาไว้ครับร่างกาย อ่าคือกันกับเฮารักษารถนี่ละใส่ยาบำรุงธาตุหลานหลงเฮานี่ละครับ ยาบำรุงธาตุหลานหลงอันนี้ล่ะ สิเฮ็ดให้เฮามีแฮง กินข้าวแซ่บนอนหลับ หน้าแดงแห้งเต็ม บ่เจ็บบ่ปวดบ่เมื่อยบ่ม่วน อยากได้ละเด้ว่าสั่นโทรศัพท์มา เพราะว่าอันนี้บ่มีนายหน้าครับบ่มีนายหน้าแล้วก็บ่มีขายตรง หรือก็อยู่พรเจริญพุ่นก็ได้อำเภอพรเจริญพุ่นอยู่ข้างสี่แยกร้านขายยาหลานหลง ก็มีครับหรือที่โทรศัพท์มาท่านอยู่ไกลท่านนั่งอยู่ในรถฟังอยู่ในรถแล้วโอ้ อยู่ไกลไว้ว่าสั่นท่านโทรศัพท์มา ยินดีส่งให้ถึงทีบ่เกินสองมือครับ เนี่ยง่ายๆจังสั้น